ยัง
พูดแล้วยาชี
แต่เราไม่กินข้าวเรากินเปล่าๆ
ได้
อ๋อได้นั้นก็ตักถ้วยใหญ่เลยเนาะ
ตักถ้วยใหญ่เลย
ตาชาญบอกว่ารอไปรับ
แล้วก็เนี่ยเราจะหั่นมะละกอกินด้วยกินแกงไก่เปล่าๆเสร็จแล้วก็จะกินมะละกอ
อะไรนะตาชาญรอแม่ไปรับ ไปรับอะไรเนาะตาชาญจ๋า
ขอบพระคุณทุกท่านเนาะนะฮะก็
น้องโอมเปิดเทอมแล้ว
นะ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับผมนะสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอขอบพระคุณและฝากด้วยนะครับชมคลิปย้อนหลังวันนี้มี6คลิปนะฮะ
ปิดเทอมแล้วอ๋อ พูดถึงน้องน้ำมนต์น้องโอมเหรอ
ชมคลิปย้อนหลังมาเป็นกำลังใจให้แม่ดาด้วยนะคะ
วันนี้คลิปไม่เยอะนะฮะ นะเพราะว่า มีไลฟ์สดในตอนช่วงบ่ายช่วงกลางวันด้วยนะครับก็เลยนะไม่ได้ลงคลิปเยอะเท่าไหร่เนาะนะ
ทำไมเสือ
ขอ ชมให้สัก1 คลิปนะ
ทำไม โรงเรียนนั้นก็ปิดเทอมแล้วเหรอ
ไป
โรงเรียนไอ มหาวิทยาลัยอะ
ไม่แน่ใจครับแต่ละที่ปิดไม่เหมือนกัน
นี่ไงน้องชานเขาบอกว่านี่
อ๋อโอเค
มากินข้าวด้วยกันจ้า
1 ชั่วโมงแล้วนะครับผมนะสำหรับรายนี้ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณสำหรับการ
มาเด้อ
ติดตามแล้วก็ชมคลิปย้อนหลังเนาะนะ
มากินข้าวด้วยกันจ้า
โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
เอ้ามันย้อนแสงนะเนี่ยมันย้อนจริงด้วย
ขออภัยท่านที่เพิ่งมาใหม่นะฮะเพราะว่าพี่เสือชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ขอลงไลฟ์นะครับกระโดดไปช่องป้าเทบ้านหรือช่องแม่ดา
เดี๋ยวหนูถามเดี๋ยวหนูถามป้าแตนให้นะว่าเขาจะไปรับน้องไหม
มา ส่องแม่ดาเด้ อ มาเสือ
ผู้ติดตามใหม่1คน
ติดตามหน่อยหนึ่งคนกูบอกว่ากล้วยทอดต้องแม่ดานิ่มๆ
ปกติ ไม่ได้ทำไมเอามาไว้ตรงค่อย
มา เอาก็กินด้วยกันไง
ทำไมมันเหมือน2 ทุ่มเลยเนี่ยทั้งๆที่เพิ่ง6 โมงกว่า
เนาะ มันดึกเนาะ
แปลกมากเลย
มันมืด มาค่ะอ่อมไก่ อ่อมไก่อ่อมไก่
มาอาจารย์วันนี้มาสอนทำนั่นหน่อยให้ลิสต์ใหม่เดือนใหม่ เขายังทำไม่เป็น
คนละ5 บาทเด้อวิชา
ให้คนละ100
ค่าตำรับตำราค่าเรียนมาด้วยตัวเองค่าเน็ตค่ากาแฟค่าน้ำตา
เลี้ยงข้าวเหนียวมื้อหนึ่งนะเอามา
แล้วเขาจะนั่งตรงไหนกล้องเจ้าบังค่อย
นั่งเลย
เดี๋ยวเรื่องกลาง
มา FC อยู่ทางนี้นะคะ ไปกินข้าวด้วยกันเด้อ
จะเปิดแสงทำไม
มาค่ะ FC
มาโทรศัพท์มาค่อยก็จะทำของตัวเองค่อยก็ยังไม่ได้ทำ
ได้
โทรศัพท์มา โทรศัพท์เครื่องหลัก YouTube เด้อ
เครื่องไหนก็ได้ใช่ไหม
หรือเครื่องไหนก็ได้เครื่องหลัก ที่เราใช้อัพคลิปที่เราใช้ดูหลังบ้าน มันเค็มกว่าเดิม
เอาอุ่นนะมันจะเค็มนะ ต้องเติมน้ำ
เติมยังเมื่อกี้ไม่ได้เติมหรอ
ถ้าค่อยอุ่นเราก็จะเติมน้ำเพราะว่าถ้าเราอุ่นรอบสองแล้วมันจะเค็ม
อืม
ก็จะซดไม่ได้
เต้งอะไรวะเนี่ย
เอาไปเติมน้ำอีกไหม
แม่จอย
อืม
มาแกงไก่
กินต้มไก่ไม่ได้กินข้าว ซื้อมาเมื่อไหร่
ที่มาเมื่อกี้พี่ไปรับน้องเปล่า
ไม่ได้ดู
พี่ไม่ได้อ่าน
เห็น
<laughs>
อ๋อให้อยู่ทั้งวัน
ไม่ได้เข้ามาร้านเลยวันนี้จะเอามาเวลาไหนเข้ามาเนอกป้าไทยบ้านเนาะ
อืมยังไม่ได้เข้ามาเลยเนี่ย
อืม
ครั้งแรกเลยที่เข้ามาเนี่ย
กินข้าวอยู่ทางโน้นแล้วก็อยู่ทางโน้นเลยเนาะ
ใช่
อืม
มาไปตรงไหน
เดี๋ยว ปลูกต้นไม้แล้วก็พาสามแม่ลูก
ใส่ตู้เย็นพรุ่งนี้กิน
จำปีจำปา
ไม่เป็นไร
มาค่ะ FC จ๋ามากินข้าวอุ้ยเบิ่งยอดผักยอดผัก กลึกกึกกือจริงเจ ในการน้ำร้อนมีน้ำไหม
มีแต่มันไม่ได้ต้ม
ไม่ต้มไม่เป็นไรก็เขาต้มอยู่แล้วกลางวันไม่ใช่เหรอ
ดอ ลอ ทีว่าง ลอดอ กลาง
ต้องรุ่นนี้ มันถึงจะซดได้
เตรียมหมดยังแม่ไม่ได้ เตรียมหมดยัง
ผ่าแล้วบอ
อย่าง
ผ่าแล้วบออันนั้นนะ
ยัง
ผ่าเลย
ผ่าแล้วก็กิน
ให้ป้าอ้วนส่งลูกโอ้โหน่ากินจัง มาจากบ้านลุงเตา
ไหนโทรศัพท์ดาด้า
ก็ฮอนเรน
ไม่พยายามจำ สอนทุกวันทุกเดือนแต่ไม่เคยจำ
อืม
อย่างอื่นจำ
เข้าไปตรงไหนนะ YouTube บ่
พอไปที่หน้าช่องของตัวเองหน้าช่องหลักเลย
มันก็หลักต้องหลักอยู่บ้านนี้
นี่ไง เข้าไปแล้ว
มันขึ้นไปข้างหน้า
เขาจะเอาไลฟ์สดใส่ไปด้วยของค่อย
ขึ้นไปหน้าแล้วก็
กินแตงกินนั่นกินมะฮุ่งสุกยังมือปุ๊
ขึ้นไปหน้าก็พิลิตเหรอ
กินมะละกอสุกก่อนค่อยตัด
ไม่ เราจะไปที่ไหนยังไม่ไปหน้าช่องของตัวเอง
ใครขึ้นหรอ
ต้องไปหน้าช่องหลักให้ได้ก่อน นี่ แผนกวิดีโอกับไลฟ์สดอยู่ไหน
เนี่ย
สมมติว่าเราจะเอาไลฟ์สดเข้าไปใช่ไหมจึ๊ก
ไม่เอาไลฟ์สดค่อยไม่ค่อย
ไม่เอาค่อยจะเอา รอค่อยก่อนนะเขาจะเอาวิดีโอเอาไลฟ์สดเข้าไปก่อน
ก็เข้าไปหรือยัง
จะเอาไลฟ์สดเข้าไปด้วยไหม playlist เนี่ย
เข้าไม่ใช่
เข้าไป
เอาก็ได้เข้าก็ได้อ่ะ
เอาไลฟ์สด
ครับปุ๊บ นี่ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่
ไม่ต้องจบไปแล้ว
ไม่ได้ เอามาไลฟ์สดใหม่อ่ะ
ไม่ คืออันนี้เราเดือนทำเดือนใหม่นะ
ใช่
เรายังไม่ได้ตั้งชื่อเลยไง
เสืออย่างนี้มันเป็นไรเนี่ยอย่างนี้มันเล่นไม่ได้เลยนะเร็วๆนี้ ขึ้นแล้วมันค้างเหรอ
จิ้มไลฟ์สดเหรอ
เยี่ยม จุด3จุด
จิ้ม ไม่รู้เลยว่าอันนี้
อ๋อค่อยมันทำไมเสียเยอะจังเนี่ยลบยังไงคะลบตรงนี้ได้ไหมสาม
เข้าเดือนนั้นหรือยัง
ไม่ได้
ใส่ไม่ได้ เนี่ยเร็วๆนี้ทั้งนั้นเลยเสือนี่
สองตัวนะอยากกินข้าว
ไหน
อันใหม่ใส่ได้ไหมอันใหม่ยังไม่จบ
ยังผ่านไปแล้ว2 วัน
อันนี้มันยังไม่จบเห็นไหมมันยังตรวจสอบไม่จบ
ก็ผ่านไปแล้ว 2 วัน
เพอเหลือสุดเจ้าเบิ่งเพอเหลือเดี๋ยวนี้
อ่ะอันนี้
บอก
เอาคุยก่อนนอนนะ นี่นะสามปรับปึ๊บ
บันทึกไปยัง playlist
นี่ใช่ไหม
ช้าๆ
บั
บันทึกไปยัง playlist แล้วก็ playlist ใหม่เห็นไหมข้างล่างสุด
นี่เหรอกดลงไปเลยเหรอ
จึ๊ก
ไหน
จึ๊ก ข้างล่างสุดเลย
นี่ บวกนะนะ
หืม
บวกนั่นน่ะบวกข้างล่าง
นี่บอก
ข้างล่าง
นี่บอก
บอกข้างล่างข้างล่าง
โอ้ playlist ใหม่อ่ะบวก
อ่ะ
แล้วก็ตั้งชื่อให้มัน
อ๋อเดือนอะไรวะ
ธันวา
เราก็เขียนธันวา
ธันวาคม
เดือนธันวาคมโอ้โห
68
ธันวาคม68 68
68อ้าว โอ้โห
ดูที่ธันวาคมให้ถูกไหม
7 8
ถูก บรรทัดต่อมาเห็นคำว่าส่วนตัวไหม
นี่เหรอ
บรรทัดที่สองเห็นไหม
เห็นจิ้มลงไป
ที่เขียนว่าส่วนตัวเปลี่ยน
จิ้มเปลี่ยน
อืม
จิ้มไปเลยเหรอ
ส่วนตัว
เปลี่ยนเป็นสาธารณะบรรทัดบน
เปลี่ยนไปปึ๊บ
เปลี่ยนเป็นสาธารณะ
ได้แล้ว
บรรทัดบน
บรรทัดบนแล้ว
แล้วก็สร้าง
สร้าง
เห็นไหมสร้างดำๆสร้างตอนนี้เรามีแล้ว
จิ้มไปตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เหรอนี่เหรอ
playlist
จ้ะ
ถ้าเราอยากรู้เราก็ไปที่ playlist ข้างบน แถบบนเห็นไหม นั่นแหละ playlist
นี่เนาะของก็อยู่ตรงนี้นะมันแบบ
นั่นแหละ เห็นยัง
playlist เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ของธันวาก็มาแล้วหนึ่งอัน
อ๋อธันวามาแล้ว
มาแล้วธันวามาหนึ่งอันแล้ว
นั่นแหละ
ทีนี้เราจะ
ต่อไปเราก็จะเอาวิดีโอไปใส่ใช่ไหม
วิดีโอ วันนี้ค่อยยังไม่ได้สร้างชีวิตเลย
วิดีโอ
เสือสร้างยัง
อันไหน
วันนี้ทำยัง
ยัง
ก็ใช่ไงจะเอา
ก็นี่ไงจะเริ่มพร้อมกันเลยนี่ไง
ไม่ใช่เรายังใช่ป่ะเรายังไม่ได้ทำเลยนะ
ก็ยังไม่มีไง
ก็ใส่วิดีโอวันนี้เลยเนาะ
ตั้งแต่เมื่อวานถึงวันที่หนึ่ง
ไม่ใช่เมื่อวานนี้เขาลงไปแล้วลงไปเดือนพฤศจิกาแล้ว
ไม่เป็นไร
เหรอ
ทำได้
อันหนึ่งจะใส่5 เดือนก็เรื่องของไม่ดา
เหรอ
เหรอ
FC ก็ดูให้5 ครั้ง
อ๋อ
เสือแล้วก็จิ้มไปในนี้ใช่ไหม
ถ้าจะเอาไลฟ์สดไปใส่ก็จิ้มจุด3 จุดนะ
ไม่เอา จะเอาคลิป
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวนับก่อนนะวันที่หนึ่งเริ่มจากที่ไหนนะ เริ่มจากอันนี้เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม
ไม่ใช่มันเกินไปแล้วมันจำไม่ได้วันที่หนึ่ง
อืม อืม
วันที่หนึ่ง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 
อืม
เอ๊ะจำไม่ได้นะเสือวันที่หนึ่ง
นั่น นั่น
วันนี้วันที่สองบ่
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ก็จำง่ายๆก็เมื่อวาน10 คลิปไง
10 10เนาะวันนี้ก็1
เออ
2 3อ๋อจำได้แล้ว
อืม
เราเอาที่ว่าหนึ่งวันมาแล้วนะ
เอาใส่เลยเนาะวันที่หนึ่งเลยเนาะ
อืม
เราเอาที่หนึ่งวันมาแล้วนะ
คือเราใส่ไปแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรได้หมดเลย
อ๋อ อ่ะ
ใครก็โอมขึ้นไลฟ์
playlist เลยเนาะ
อืม นี่แล้วก็จิ้มจุด3 จุดใส่ playlist จิ้มจุด3 จุดใส่ playlist เลย
ไม่นี่มันดำเพราะว่าเราใส่ไปแล้วเราใส่
ถ้าเราใส่ไปแล้วมันจะขึ้นดำไม่เป็นไรเราใส่ซ้ำของเดือนใหม่ได้มันจะไปโชว์อยู่เดือนอะไร
เออ
เดือนพฤศจิกาไหม
มันเดือนพฤศจิกา
นั่นแหละ พอเราใส่ธันวามันก็จะดำในเดือนธันวา
แล้วเราจะทำยังไง
จิ้มไปเลยธันวาคม
จิ้มธันวาเลยเนาะ
นั่นแหละก็เริ่มใส่ไปต่อเรื่อยๆมันฉลาดมันรู้ด้วยว่าเราไปใส่เดือนไหนแล้วเราก็จะได้ไม่งงนะ ตึ๊ก ใส่เข้าไป
เราก็ใส่ธันวาเลยเนาะมันดำก็ช่างมันเนาะ
ใช่ แล้วก็เริ่มไปใส่เดือนธันวาไล่ใส่ไปเลย
เวลาเกินมึงมันเกินแบบว่า12ใส่ไม่ได้นะ
ปึ๊บ
นะ
ใส่ได้แต่มันจะหยุด
เวลา
มันจะหยุดเด้
12 เหรอ
มันจะหยุด
มันจะหยุดเครื่องอ่ะ
เลย 13 นาที 59 วิมันจะหยุดเวลามันเล่นอ่ะ
ต้องบอกให้ป้าดาเข้าใจด้วยดิ
อืม13 12ได้เนาะ12ไม่ได้ป่ะ
12ก็บอกว่ามันจะหยุดไง
ได้ อย่าเกิน 13.59
อืมอย่าเกิน13.59
จำไว้ว่าอย่าเกิน 13.59 มันจะหยุดเดิน FC อย่าเพิ่งงงนะฮะตอนนี้อาจารย์เสือกำลัง
สอนนักเรียน
วุ่นวายอยู่กับสองนักเรียนนะฮะ
สอนแค่ทำพิลิตแค่นั้นแหละ
เด็กหญิง อินทิรากับเด็กหญิงจันเพ็ง ใส่ลงไปในธันวาธันวาธันวาเนี่ย
เด็กหญิงจันเพง
ค่อยเอาถ้า8 นาที9 นาที10 นาทีใส่
ของค่อยมัน
11 12ไม่ค่อยได้ใส่
จึก
มีแต่ยาว
คราวหลังก็อย่าทำยาว
ก็ใส่ไปเลย
ตอนเจ็บ
อะไรพงสุดา
ป๊าด
มาแม่
กิน
เขาเล่น
มากิน
บักหุ่งเป็นกะละมัง
อะไรกันพงสุดาเอาอะไรมาวางปึ๊บ
อ่า
แทนที่สิป้าก็บ่ป้าพอกินจกกินแบบนั้น
แม่นี้
เขากิน
เลย
เลยเนี่ย
เป็นลูกเลย
เขากินเป็นลูกเลย
เอาอันนี้คือหันหัวหันหางกินกลางตลอดตัว
มาแม่
อันนี้ซ่องพายนี่
ป้าที่บ้าน
อืมมันเป็นเนี่ยเลย
ดูให้หน่อยมืออาชีพ
หวานเป็นหวานเลยปู่เอ้ย
เป็นจังใด
อันนี้ก็เห็นแต่ย่าอาชิ
มาหุงฮอลแล่
ไม่เป็นไรเขาเป็นช่องใหญ่ให้เขานั่งไปเลย
ขึ้นไม่บ่นี่หาก็ได้8 นาทีนี่
แม่นแล้ว
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่จะเอาแค่18 นาที
มาแม่
กินไม่ได้เป็นด้วยซ่อนพิษคนล่ะ
ไป อะไรนะกินไม่เป็น
สาวว่าสาวล่า
กินบักฮงบ่เป็น
สาวล่า
เช้าแหล่
ยัง
สาวเหล่
ตกลงบ่ได้เละยังตกลงกันว่าลงโตอยู่
ไม่ยัง
พี่แอนหากเมื่อวานนี้ ถามว่าเมื่อไหร่พี่แอนจะมาตดบ่ทันได้เศร้าหมิง คนละเงือดหลาย
วันพฤหัส เพื่อนก็จะอยู่ยาวเลย
ก็บอกว่าอันพี่แอนมาวันพฤหัสจะไปรับพี่แอนวันศุกร์จะไปรับพี่แอนวันศุกร์พี่ว่าก็บอกว่ามาวันพฤหัส จะเถียงโศกันมาตลอดทาง
วันศุกร์
วันศุกร์เพิ่นหยุดไงความหมาย
เออเราจะไปน้ำ
อะไรอย่าไปน้ำแต่ที่จริงให้พี่แอนมาพฤหัส
อืม
ก็ยังว่าสิไปวันศุกร์สิไปวันศุกร์อยู่หั่นล่ะ คนละเรื่องเลย
กินมะละกอกับข้าวเลยไหม
ได้
กินได้เบิดผู้เฒ่า ผู้เฒ่า
เขาว่าหุงข้าวไหมไม่ต้องหุงเราไม่กินข้าวเย็น ไข่นะปูนน่ะเสือ
ไม่มีใครกิน
เออไม่มีใครกินเนาะ
นี่
อันนี้เขาไม่ได้กินข้าวนะย่าเขากินแต่แกงเขาลดน้ำหนัก
อิ่มแล้ว
เหรอ
กินแกงไม่อ้วน
ก็อิ่มแล้ว
อืม
เราสามารถกินแกงกินกับกินอะไรก็ได้ไม่อ้วน แต่เรางดแป้งน้ำตาลแล้วก็ความพวกไขมันน้ำมันทั้งหลายเนี่ยทำให้อ้วน
เอาไอเนี้ยมันหวานนะไม่อ้วนเหรอ
อันนี้มันไม่ใช่แป้งเหรอ
มัน
แพง
ก็ลดนิดหน่อยไอ้มันก็ไม่หวานนิดหน่อย แต่มันก็ยังเป็นผลไม้ก็ยังโอเคอยู่พอรับได้
ไอ้พวกมาอ่ะกล้วยแขก
แม่อ้วนบอกว่า แม่อ้วนบอกว่า
หนึ่งสองสามสี่นะ
ไม่บอกอะไรเลย เอามะละกอไปให้แม่อ้วนเป็นมะละกอจากบ้านลุงเตา เอาไปหักเอาไปฝากป้าอ้วน ป้าอ้วนบอกว่าขอบคุณลุงเตา
เสร็จแล้วก็ออกไปเลยนะเสือ
อืม
มาค่ะ FC มากินข้าวด้วยกันจ้า
กี่นาทีแล้วของค่อยเอาแค่18
ได้11
โอเค ไม่ได้กินข้าวนะคุณผู้ชมกินเฉพาะแกงเปล่าๆนะเนี่ย
แล้วสูตรลดความอ้วนลดน้ำหนักเขาก็จะกินแต่กับนะคะจะไม่กินข้าว
อันนี้มันเป็นต้ม
ไม่กินของหวาน
อะไรนะต้มอะไรนะ
ต้ม
ต้มเล้ง
ไม่ใช่แกงอ่อมไก่ใส่ผัก
แกงอ่อมไก่ ใส่ผักตาชาญนะครับ
พุทธจะชามาช่องคอยอ่ะ
เอาลืมนะเมื่อเช้านี้ยังไม่ได้ยกไปอีกกลางอยู่ เหรียญโปรยทานเนี่ยยกยังไม่ได้เอาไปอีกเนี่ย
นั่ง
เอาไปไม่หมด เนี่ยพรุ่งนี้ค่อยยกไป
ปลามันไหลอยู่บ่
ไหลอยู่
ป้าแตนไลฟ์
แต่ก็จะลงละ
เดี๋ยวเราก็ อีก5 นาทีเราก็ลงแล้วเพราะว่าป้าแตนไลฟ์ FC ก็กระโดดไปดูป้าแตนต่อ
มาเด้อ FC เด้อมากินข้าวเด้อ
อิ่มแล้ว อาจจะกินมะละกอแล้ว พงสุดากินครึ่งลูกคนเดียวเลยเหรอพง
ป้าไทยบ้านก็ครึ่งหนึ่งเจ้าก็ครึ่งหนึ่งป้าดาก็ครึ่งหนึ่งก็ถูกต้องแล้ว
อ้าวทำไมมันมีสามตอน
ไหน
เนี่ย
ค่อยเอาไปทิ้งแล้ว
อ๋อ
พ่อบอกอย่าทิ้งเอาไปให้งัว
ทิ้งแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทานแล้วคนรักสะอาด
บุญเหลือบุญรอดรับหมดเลย
คนรักสะอาด
เปลือกก็กินเหรอ
ไม่เหลือ
คุณแม่สุมน
อ๋อ
นั่งดู ดูคนนั่งกินมะละกอฮิฮิอร่อยนะดูเสือเสือดูดูอ้
<laughs> อืม
มาค่ะมาค่ะออมไก่
ำแล้วก็สุเอยอร่อยมากเลย
หวานมากเลย
ออมไก่ก็อร่อยเด้อ
หวานมากมะละกอ
อันนี้ต้นไหนเนี่ย